ครับสำหรับ น้องๆที่ ดูคลิปผ่านไปผ่านมานะครับ เดี๋ยวหัวข้อนี้นะครับจะมาสอนเรื่อง ความชันนะครับความชันของเส้นตรงที่ขนานกันนะครับ ก็ใช้สัญลักษณ์นี้นะครับขนาน เส้นตรงสองเส้นนะ ขนานกันนะครับแล้วก็ อีกอย่างนึงครับและตั้งฉากกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ก็ ให้ <coughs> L1 นะครับ มี L1 นะครับเป็นเส้นตรงนะครับ มีความชัน M1 แล้วก็ให้เส้นตรง L2 นะครับ มีความชัน M2 นะครับก็ จะมีอยู่2กรณีนะครับ L1 ขนานกับ L2 เมื่อ M1 นะครับก็คือความชันของเส้นตรงที่1นะครับเท่ากับ M2 เท่ากับความชันของเส้นตรงที่2นะฮะ ต่อไปนะครับมาดูกรณีตั้งฉาก เส้นตรง L1 ตั้งฉากกับเส้นตรง L2 นะครับ เมื่อ M1 คูณกับ M2 เท่ากับ -1 ตั้งฉากนี้อ่ะเขียนจะอย่างนี้หรืออย่างนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ที่สอนนะครับ โอเคครับก็ลอกโจทย์ไปสักพักหนึ่งแล้วครับ โจทย์เขาก็บอกว่าจงหาความชันของเส้นตรง L2 นะครับ ความชัน ก็คือถามว่า M2 เนี่ยนะครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตั้งฉากนะครับ กับ เส้นตรง L1 นะครับ ซึ่งผ่านจุดนี้นะครับ3 -1 นะฮะ x 1 y 1แล้วก็ x 2 y 2 ตรง ช่วงนี้นะครับ มันก็จะบอกค่า m1 มาให้เรานะครับ เพราะว่ารู้2จุดนะครับ รู้จุด2จุดก็จะได้ ความชันมานะครับ step 1เลยนะครับเราก็ต้องหา m1 ก่อน ส่วน step ที่2นะครับ ก็เขียนสูตรนี่นะครับ m1 คูณ m2 นะครับเท่ากับ -1 นะ ก็คือว่าเราหาความชันเส้นตรงที่1ได้แล้วนะครับ แล้วก็มาแทนในสูตรนี้ มันก็จะได้ความชันเส้นตรงที่2ออกมานะครับ ก็มาเริ่มเลยครับ หา m1 นะครับ จากสูตรนี้นะครับ y 2ลบ y 1ส่วน x 2ลบ x 1นะครับซึ่งเป็นสูตร หาความชันทั่วๆไปนะครับ ก็เท่ากับก็เขียนให้ตรงๆนะ y 2 y 2ก็คือ2ลบ y 1 y 1ก็คือลบ1ส่วน x 2นะครับ x 2ก็คือลบ4ลบ x 1ก็คือ3ก็2ลบลบ1นะครับก็เป็น2บวก1ก็ได้3ลบ4ลบ3นะครับก็ได้ลบ7นะ ก็เขียนอีกฟอร์มหนึ่งก็ได้ครับก็คือลบ3ส่วน7นะครับ นี่ก็คือค่า m1 ความชันของเส้นตรง เส้นที่1นะครับก็คือลบ3ส่วน7นะครับ ต่อไปก็ มาหาความชันของเส้นตรงเส้นที่2นะครับ จากสูตรนี้นะครับ m1 คูณ m2 เท่ากับลบ1นะครับเราต้องการหา m2 นะครับก็ เท่ากับ ลบ1ส่วน m1 นะ ย้ายข้างลงมานะครับ เพราะงั้น m2 เนี่ยครับเท่ากับลบ1นะครับ หาร m1 ก็คือลบ3ส่วน7ก็ลบ1กับหารเป็นคูณนะครับ อันนี้ขอไปเร็วนะครับ เพราะงั้นลบ1คูณ7ก็เป็นคูณลบ7ก็เป็น7ส่วน3ก็เรียบร้อยนะครับ ความชันของ เส้นตรงที่2นะครับก็คือ7ส่วน3โอเคครับเดี๋ยวทำโจทย์อีกข้อนะครับก็ ขี้เกียจ ลอกโจทย์ใหม่นะครับเปลี่ยนตัวเลขเอาง่ายๆนี่แหละครับ ก็ อันนี้ค่าทิ้งนะครับก็เอาผ่านจุดใหม่นะครับเป็นผ่านจุด ลบ1 4นะครับกับจุด3 2นะครับ ก็หาเหมือนเดิมนะครับ step 1นะครับ หา m1 นะครับข้อนี้ขอไปเร็วๆเลยนะครับ m1 นะครับก็เท่ากับ y2 นะครับ y2 ก็คือ2ลบ y1 y1 ก็คือ4 2ลบ4ฮะ ส่วน x2 x2 ก็คือ3ลบ x1 x1 ก็คือ ลบ1ความชันนะครับ ก็ m1 ก็เท่ากับ2ลบ4ก็เป็น ลบ2 3ลบลบ1ก็เป็น3บวก1ก็เป็น4นะครับเพราะงั้นความชันเนี้ยทอนแล้วนะครับก็ได้ลบ1ส่วน2ความชันของเส้นตรงที่1นะครับก็ได้ลบ1ส่วน2 เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ จะหา m2 นะครับ m2 มันก็เท่ากับ -1 ส่วน m ใช่ไหมครับ อันนี้ประสบการณ์จากข้อที่แล้วนะครับพอ เข้าขั้นตอนแล้วเนี่ยย้ายไปย้ายมาเนี่ยอาจจะงงเองก็ได้คิดในใจเลยก็ได้นะครับ ก็-1ส่วน2นะครับคูณอะไรได้-1นะครับ ก็คูณกับ2นะครับ จะไปคิดกับเศษเป็นส่วนเร็วๆก็ได้นะครับเอ้ยแบบเป็นขั้นเป็นตอนก็ได้นะหรือว่าจะคิดในใจก็ได้ครับ โอเคครับก็ จบ ตรงนี้นะครับ ที่มัน ความชันตั้งฉากกันนะครับ คือ ใน concept ของเรื่องนี้ครับ ไอความชันที่มันสองเส้นที่มัน ตั้งฉากกันนะครับที่-1เนี่ยขั้นตอนมันจะมี2ขั้นตอนครับ หาความชัน เส้นที่1ก่อนนะครับแล้วก็มาเข้าสู่หาความชันเส้นที่2ครับส่วนเรื่องขนาดนะครับมันจะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการมองเปรียบเทียบนะครับเดี๋ยวจะ ขึ้นไปในคลิปใหม่นะครับ